ร้อยแปดสิบร้อยสามสิบจ้ะภาษามีสีชมพูสีเขียวจะเอาสีไหนลูก
อาชุดน้อยค่ะ
น้อยเหรอ
บ่ไทยเหรอลูก
กี่บาทนะคะ
ร้อยสามสิบจ้ะ
ต่อได้ปะจ๊ะ
ปกติร้อยสี่สิบเลยย่าร้อยสามสิบลูกร้อยสามสิบจ้ะ
ร้อยสามสิบบาท
เอางบหนูก็มีร้อยเดียวหนึ่ง
ร้อยสามสิบจ้ะร้อยสามสิบ
เอาในรถ เอาในรถ
เฮ็ดจั่งใดบัดเฮ็ดจั่งใดเบิ่นรถให้บ่สรุปมา
เอาสีชมพูเนาะ อ่าอ่าร้อยสามสิบนั่นละยายขายอยู่ร้อยสี่สิบนี่อันน้อยร้อยลดสิบบาท
ไปเปิ้นวางใด
เอามาอีกกันนะจ๊ะ
อ้า
อยากได้แฮงมีการต่อเพิ่นแบบโอ๊ยไอติมย่อย บ่ได้บอกได้จำไป
ไอติมเจ้านี่แซ่บยกกินแล้วกินอีกเมื่อกี้
แซ่บอยู่จ้ะ
จ้ะมากินสองเทื่อเมื่อกี้
หนูบ่ได้บอกเด้อแม่มันต่อเองเด้อ
เป็นหยังจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นมีงบมื้อละร้อยของเพิ่นน่ะ
โอ้จ้ะขอบคุณค่ะ
แต่งบเบิด.